ช็อกสนั่น ครูไพบูลย์ถูกศาลตัดสินจำคุก 8 ปี หลังอดีตภรรยาเอมิราแจ้งความเอาผิดในฐานพรากผู้เยาว์ตายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ นับเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงวันนี้เลยค่ะสำหรับกรณีของครูไพบูลย์นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะมีรายงานนะคะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ครูไพบูลย์นะคะถูกศาลตัดสินจำคุก 8 ปีค่ะ ในฐานความผิดพรากผู้เยาว์โดยเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้แพนด้าจะมารีแคปให้ฟังค่ะ
จากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะ ครูไพบูลย์นักแต่งเพลงชื่อดัง ถูกอดีตภรรยา เอมิราชนวิลันวานิชแจ้งความเอาผิดในฐานความผิดพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี โดยมีพนักงานอัยการจังหวัดหนองบัวลำพูนให้มีคำสั่งฟ้องเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 จากนั้นวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 จำเลยมีความผิดอาญามาตรา 319 จำคุกกระทงละ 2 ปี 4 กระทง รวมเป็น 8 ปี ชดใช้ค่าเสียหาย 350,000 บาท โดยไม่ต้องรอลงอาญา ล่าสุดค่ะวันนี้ 3 กันยายน 2567 ทนายเก่งวิศรุตมณีรัตน์ทนายความของฝั่งคุณเอมิรา ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook พร้อมกับแท็กหาคุณเอมิรา โดยมีเนื้อหาว่า พ่อแม่เด็กและผู้เยาว์วันนี้คงอุ่นใจขึ้น ความยุติธรรมของกฎหมายไทย ที่จะเป็นเกราะป้องกันเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี จากคนที่จ้องจะทำลายอนาคตของเด็ก คดีพรากผู้เยาว์มิราชนวิลันวานิชตัดสินแล้ววันนี้ศาลอุทธรณ์จำคุก 8 ปี ไม่รอการลงอาญา โดยจากโพสต์ดังกล่าวนี้เองค่ะ ก็มีคนเข้ามากดไลค์นะคะ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นมากมายค่ะ รวมไปถึงคุณเอมิราค่ะ ก็ได้มีการแชร์ข้อความของทนายเก่งนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ ส่วนทางด้านของครูไพบูลย์ค่ะ หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว เจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดค่ะ มีเพียงโพสต์ล่าสุดค่ะ ที่เจ้าตัวโพสต์ภาพกำลังฟิตหุ่น พร้อมกับแคปชั่น ฉันผ่านมาหมดแล้ว สุขทุกข์ ผิดหวัง สมหวังยากจนมีกิน แฮชแท็กขอคุณความดีคุ้มครอง และโพสต์ใน Facebook ที่แจ้งช่องทางการติดต่องานกับเลขาส่วนตัวเพียงเท่านั้นค่ะ
ซึ่งเราก็จะต้องมาดูติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าทางครูไพบูลย์นะคะ จะมีการออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าวอย่างไรค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะแพนด้าต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ